หลังการประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทก.ได้แถลงข่าวสรุปภาพรวมพบว่ายังอยู่ในความสงบ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและพี่น้องการตรวจพบการใช้โดรน
เป็นลักษณะการตึงกำลังทั้งสองฝ่ายแต่ยังมีการตรวจพบโดรนตรวจการของกัมพูชาพร้อมยืนยันว่าทหารกัมพูชา 20 นายเป็นการถูกควบคุมตัวที่ช่องซำแตอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเนื่องจากกระสุนหมดไม่ได้เป็นการลักพาตัวอย่างที่กัมพูชากล่าวอ้างและได้ส่งดำเนินคดี ตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะคะเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของฐานเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
กรณีผู้ถูกควบคุมตัว 20 นายนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุมาจากการยอมจำนนของทางฝ่ายทหารกัมพูชาจำนวน 20 นายนี้นะครับเนื่องจากกระสุนหมดครับโดยในพื้นที่ช่องซำแตอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับโดยทั้ง 20 นายนั้นก็ถูกส่งดำเนินคดีตามกฎหมายโดยความผิดฐานเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือมาอยู่ในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายครับ ส่วนกรณีของผู้ถูกควบคุมตัวที่ได้รับบาดเจ็บ 2 นายนะครับก็ถูกส่งเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกศบทก.ก็ยังเปิดเผยถึงกรณีที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียได้เข้ามาสังเกตการณ์และพบปะกับแม่ทัพภาคที่ 1 และแม่ทัพภาคที่ 2 เพื่อรับทราบข้อเท็จจริงซึ่งไทยได้อธิบายว่าได้ใช้ความพยายามอดทนอดกลั้นประท้วงการละเมิดข้อตกลงต่างๆของกัมพูชาแล้วส่วนฝ่ายกัมพูชาเลือกที่จะใช้การวางกำลังทหารและวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ข้อพิพาทซึ่งเป็นการละเมิดสัญญาและเป็นฝ่ายไทยก็ได้มีการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดและยินดีให้การสนับสนุนและสังเกตการณ์ของฝ่ายมาเลเซียต่อไปค่ะด้านกระทรวงการต่างประเทศจะมีการนำสื่อมวลชนของสำนักข่าวต่างประเทศ 22 สำนักนะคะแล้วก็ทางคณะทูตลงพื้นที่ตามแนวชายแดนพร้อมกับผู้ช่วยทูตทหารในวันพรุ่งนี้ด้วยเพื่อให้ประชาคมโลกเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีของกัมพูชา
และคณะทูตรวมทั้งกัมพูชานะคะ แต่จะเน้นสื่อสารเชิงคุณภาพ สะท้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งสิ่งที่คณะผู้ช่วยทูตทหาร คณะทูตและสื่อทั้งไทยและต่างประเทศ จะได้เห็นนะคะ และจะได้สามารถสื่อสารไปทั่วโลกก็คือ ความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชน โรงพยาบาล โรงเรียน และสถานที่สาธารณะที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้น
วันนี้ศบทก.ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแถลงข่าวให้ดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้นเพื่อสื่อสารข้อมูลให้ทั้งสื่อไทยและสื่อต่างชาติแบบ One Stop Service ลดความเข้าใจผิดแล้วก็ความคลาดเคลื่อนของข้อมูลข่าวสารรวมทั้งการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารจากฝ่ายตรงข้ามค่ะ